สาวเขมรยังไม่สำนึกค่ะ ล่าสุดทุกคนค่ะ เธอบอกว่าคนลาวหรือว่าแรงงานต่างด้าวเนี่ยก็มีสิทธิ์เหมือนกันนั่นแหละ หรือว่าแรงงานต่างด้าวทุกชนชาติที่มาทำงานในไทย ก็มีสิทธิ์ที่จะขายของเหมือนกัน เพราะว่ายกตัวอย่างนะคะ คนจีนที่มาขายในไทยนี่เยอะแยะมากมายก่ายกอง ยังไม่เห็นเป็นไรเลย ทั้งที่คนจีนน่ะเป็นเจ้านายและคนไทยเป็นลูกน้อง คนจีนก็ยังมีเลย เธอพูดอย่างนี้นะคะทุกคนค่ะ ก่อนอื่นนะ แพรวาอยากจะบอกเลยนะคะว่าแรงงานต่างด้าวทุกชนชาตินะคะ ถ้าคุณคิดอยากจะมาทำงานในไทย คุณควรจะฟังเพลงชาติไทยให้เยอะๆ แล้วคุณควรจะฟังเพลงอีกเพลงหนึ่งของคนไทยก็คือเพลงสยามเมืองยิ้มนะคะทุกคน ใครลืมคุณท่านนะทุกคน นั่งเนรคุณมากๆค่ะพี่น้องค่ะ เรื่องเล่าจะเป็นแนวไหนนะคะ เดี๋ยวแพรวาจะมาเล่าสู่ FC ทุกคนทุกท่านได้รับชมรับฟังกะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ แพรวาก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีเด้อพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านจ้า บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้า ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า พี่ๆค่ะ เอาจริงๆนะคะ ขอพูดอีกนิดนึงค่ะ เพราะว่าแพรวาได้เห็นเนาะ หลายๆช่องนะคะ ที่เขาทำคลิปเกี่ยวกับสาวเขมรคนนี้ จริงๆ แพรวาก็รู้สึกแบบละอายใจนะคะทุกคน ละอายใจมากๆเลย ละอายใจแทนๆนะคะ คือคนไทยอ่ะ บอกเลยนะคะว่าคนไทยเชื้อสายจีนอ่ะ มีเยอะ มีเยอะมากๆ แพรวาคนหนึ่งนะ ทุกคนค่ะ สาวเขมรคนนี้อย่าหลงตัวเอง อย่าหลงตัวเองค่ะ อย่าคิดว่าตัวเองสำคัญ คุณไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะไปพูดถึงคนจีนในไทยเลยนะคะ ไม่มีสิทธิ์เลย แค่คิดก็ผิดแล้วทุกคนค่ะ เพราะยังไงคะ เพราะว่าเธอบอกว่าทำไมคนจีนถึงมาลงทุนในไทยได้ แล้วคนไทยส่วนมากก็เป็นลูกน้องคนจีนเยอะแยะมากมายก่ายกองเลย ยกตัวอย่างในที่อะไรนะคะทุกคนค่ะ ยกตัวอย่างที่สำเพ็งหรือว่าที่ขายเสื้อผ้าขายของอะไรต่างๆนานานะ ทุกคนค่ะ คือไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะ เพราะว่าคนจีนเนี่ยเขามีเชื้อสายไทย จำเอาไว้นะคะ คนจีนเขามีเชื้อสายไทยเยอะมาก เยอะมากๆค่ะ แพรวาบอกเลยว่าเยอะจริงๆทุกคนค่ะ เชื่อไหมคะว่าแพรวาเนี่ยมาทำงานในไทย แพรวาก็เคยทำงานร่วมกับเจ้านายคนจีนนะ ที่เป็นงานโรงงานเย็บผ้าทุกคนค่ะ เขามีเชื้อสายเป็นคนจีนค่ะ เยอะมาก โดยเฉพาะงานโรงงานก็เคย งานเลี้ยงน้องเป็นพี่เลี้ยงก็เคย คนไทยเชื้อสายจีน แพรวาเคยอยู่นะ ประมาณ สี่ที่อะทุกคนค่ะที่คนไทยเชื้อสายจีนอะเอาจริงๆไม่นะเธอจะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะอายเขา แล้วเธอบอกว่า นี่ค่ะทุกคนนะคะ ไม่ต้องมาสนใจแล้วคนไทยนะเอาจริงๆเราถามว่า ฟังแล้วยังรู้สึกละอายใจแทนเลยคือคิดว่าตัวเองอะสำคัญ ทุกท่านค่ะแรงงานต่างด้าวคำว่าแรงงานต่างด้าวนะคะคือผิดอยู่แล้วคุณผิดอยู่แล้วแล้วตอนนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เขาเอาจริงคนไทยก็เอาจริงนะไม่ยอมปล่อยให้เด็ดขาดเพราะว่าคนไทยเนี่ยเขายึดนะ ในกฎระเบียบของเขาทุกคนเอาจริงๆเลยเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าน้อยมากที่คนจะไม่ยึดในกฎจราจรหรือว่าในกฎระเบียบของคนไทยยกตัวอย่างคือในการต่อแถวเรื่องมารยาทค่ะคุณไปไหนออกไปไหนมาไหนเนี่ยแทบจะเห็นได้ชัดเลยว่าเขาเน้น เรื่องมารยาทเรื่องกฎกติกา เรื่องสังคมที่ให้เกียรติเคารพซึ่งกันและกันขนาดไหนแม้แต่เด็กเนี่ยเรายังไม่ต้องให้บอกให้สอนเลยเขายังรู้จักการที่จะต่อแถวรอคิวรู้จักการว่ารอเห็นไหมคะนี่เลยค่ะเขาสอนกันมาแต่แบบนี้ แต่คุณน่ะกลับไปคิดว่าโอ๊ยฉันก็เป็นคนต่างด้าวเหมือนกันยกตัวอย่างเห็นคนจีน อ่ะทำไม ฉันอยากจะเป็นนายของตัวเองอยู่ในไทยถึงไม่ได้ล่ะทั้งที่คนจีนก็มีเยอะแยะที่มาเป็นเจ้านายมาเป็น เปิดร้านขายของเองมาเป็นเถ้าแก่เองโดยที่คุณไม่คำนึงว่าคนจีนเชื้อสายไทยนะคะคือเยอะมากค่ะทุกคนค่ะหลักๆคือเขาเยอะมาก เยอะจริงๆอ่ะเขาบอกว่านะคะเราคนหนึ่งที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีน เราเกิด ที่ไทยบรรพบุรุษจีนมาอยู่ไทยทุกคนคิดว่าตัวเองเป็นคนไทยแค่บรรพบุรุษมาแต่งงานกับคนไทยเท่านั้นมีเชื้อสายจีนเราเกิด ที่ไทยเป็นคนไทยเราไม่เคยคิดอยากจะเป็นคนจีนรักประเทศไทยที่อยู่ประเทศไทยมากค่ะ แพรวาขอพูดนะคะนิดนึงนะคะว่า แพรวาเคยอยู่กับเจ้านายคนจีนนะคะ แล้วเจ้านายก็เคยบอกว่าคือตอนที่แพรวาอยู่ย้อนไปประมาณ10กว่าปีหลังนะทุกคนประมาณ 16-17 ปีหลังอ่ะคือแพรวาจะถามว่า แกก็จะเล่าให้ฟังเนาะว่าแต่ก่อนอ่ะก็คือแบบว่าย้ายอพยพมาอยู่ที่จีนแล้วก็จนกระทั่งแบบว่าบุกเบิกทุกคนค่ะบุกเบิกจนกระทั่งแบบว่ามีทำมาค้าขายจนกระทั่งแบบมีได้เชื้อสายเป็นคนไทยแล้วทีนี้ก็คือพูดง่ายๆก็คือสิ่งที่แพรวาได้อ่านไปเมื่อกี้ก็คือถูกแล้วว่าบรรพบุรุษของคนไทยเชื้อสายจีนนะคือ เขามีบรรพบุรุษเป็นคนจีนแล้วเขาก็มีเชื้อสาย จีนไทย หลักๆคือมีความเป็นไทย 100% ค่ะ ซึ่งแตกต่างกับคนต่างด้าวหรือว่าแรงงานต่างด้าวที่มาทำงานในไทยแล้วก็มาค้าขาย อยากจะพะนงตัวเองว่าตัวเองเนี่ยดีเด่น สามารถที่จะค้าขายได้ตามอำเภอใจ จะทำยังไงก็ได้ ทุกท่านค่ะ ถ้าคุณเป็นแม่ค้าจริงๆอ่ะ รู้อยู่แล้วว่ากฎหมายไทยคือห้ามให้แรงงานต่างด้าวขายของ แต่คุณยังหยิ่งอนงในตัวเองว่าคุณเก่ง คุณเจ๋ง คุณแน่ เล่นกับคนไทย เล่นกับคนไทยยังไม่พอ เล่นกับกฎหมายไทย เล่นกับกฎหมายไทยคุณยังไม่พอ คุณยังอวดอ้างว่าตัวเองเนี่ยดีเก่ง แซะคนไทย โพสต์ด่าคนไทย โพสต์ว่าให้คนไทยสารพัดสารเพเลยนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้คืออยากจะเตือนสาวเขมรนะ ทุกคนค่ะ เอาจริงๆ เรื่องนี้นะ แพรวาก็ไม่ได้อยากจะว่าให้เขาเกินไปนะ เพราะว่าก็เข้าใจนั่นแหละว่าเขาก็มีครอบครัว แต่ว่าในสิ่งที่เราเห็นแล้วอ่ะ คือเขาไม่พยายามที่จะสำนึกกับความผิดของตัวเองเลย จะแถไถไปเรื่อยเนาะ ไม่ว่าจะโดนแฮ็กเพจเอย ไม่ว่าจะใส่ร้ายว่าทำไมฉันก็เป็นคนต่างด้าวเหมือนกัน คนจีนที่มาทำงานในไทยก็เป็นคนจีน แต่ทำไมสามารถที่จะขายของได้ อะ ต่างๆนานา เขาคิดอย่างนี้ คือเขาไม่สำนึกว่าสิ่งที่เขาทำอยู่อะคือผิดนะคะ อันนี้คือบอกเลยนะคะว่าคุณได้หน้าหงายแน่นอนค่ะ เพราะว่าคุณทำผิดจริงๆนะ แล้วที่สำคัญนะคะ ทุกท่านคะ เขาก็ยังพูดย้ำว่า ถ้าคนไทยมีเวลาจริงๆ ไม่ควรจะมาแซะแงะเรื่องของคนอื่น ควรจะเอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่าไหม แพรวาขอพูดคำสุภาพนะทุกคนนะ คำไม่สุภาพไม่อยากพูดเนาะ คิดเอาแค่นี้อะทุกคนค่ะ พวกคนไทยทุกคนนะคะ ที่ขยันแซะและขยันแงะคนต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในไทยหรือว่าขายของออนไลน์ในไทย ทุกท่านค่ะ เขาพูดแบบนี้แสดงว่าเขาไม่รู้กฎหมายของไทย แล้วเขายังพูดว่าทำไมคนจีนถึงมาทำมาค้าขายในไทยได้ และทำไมคนไทยมากมายก่ายกองเนี่ยยังเป็นลูกน้องคนจีน แต่หากรู้ไหมว่าคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยมีเยอะมาก เยอะมากๆค่ะทุกคนค่ะ โอเคนะคะ ทุกคนทุกท่านค่ะ คลิปนี้ EP นี้นะคะ แพรวาก็ต้องขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะ รับชมรับฟังแล้วนะคะ มีความคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์ค่ะ พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวาด้วยนะคะ ผิดพลาดประการไหนแพรวาก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ทางฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ทางต่างประเทศด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ